โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปแรก 3 คู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลีดมี 19 แต้มแมนยูมี 43 แต้มนะครับทั้ง 2 ทีมเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับปรากฏว่าเสมอกัน 2-2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับลีดยูไนเต็ดเองแน่นอนครับรอโค้ชคนใหม่แต่ว่าผลงานดีจริงๆครับเกมนี้กลับเล่นในเอลแลนด์โรดตัวหลักๆก็คู่กลางน่าจะเหมือนเดิมนะครับใช้เวสตันแมคเคนนี่เล่นกับไทเลอร์อดัมส่วนแนวรุกเนี่ยอาจจะปรับมาใช้เบเดนอารอนสันร่วมกับวิลฟริดยอนโต้นะครับส่วนหน้าเป้ายังเป็นแพทริกแบมฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโรดิโก้ยังเจ็บนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากคาเซมิโร่ยังติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็เหมือนเดิมครับคริสเตียนอีริกเซนอองโตนี่มาซิยาลสกอตแม็กโทมิเน่พวกนี้ลงไม่ได้แล้วก็ต้องเช็คในรายของอันโตนี่นะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆวารานเล่นกับลิซันโดเหมือนเดิมนะครับแดนกลางก็น่าจะใช้มาเซลซาบิเซอร์ต่อไปจับคู่กับเฟร็ดนะครับแนวรุกบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดวาเวกฮอสพวกนี้ลงแน่ๆนะครับเจอกันฤดูกาลนี้แล้วแมนยูชนะไปกลับแต่ว่าเกมเมื่อวันพุธที่แล้วใกล้เคียงนะครับอย่างไรก็ตามครับคือผมมองว่าวันนั้นที่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่จริงๆแมนยูก็สร้างโอกาสในการเข้าทำเยอะมากนะครับ24 ครั้งแต่ว่าจบได้แค่2ประตูครับผมว่าเกมนี้พอลีดเล่นในบ้านน่าสนใจครับเพราะลีดน่าจะเล่นเกมรุกมากขึ้นดังนั้นก็ทำให้แมนยูมีพื้นที่ในการเล่นเกมรุกหรือว่าเกมสวนกลับที่มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของแมนยูเหมือนกันครับผมมองว่าแม้ว่าจะเล่นในบ้านลีดแต่ว่าโอกาสที่จะจบสกอร์ของแมนยูอาจจะมีความชัดเจนมากกว่าเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเกมนั้นเนี่ยลีดถอยไปรับลึกเหมือนกันวัดใจแมนยูครับผมว่าเกมแบบนี้แรดฟอร์ดน่าจะยิงประตูต่อเนื่องครับมีโอกาสบุกไปเบียดชนะเก็บ3แต้มสูงมากนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ต่อมาครับไปที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโคโลนเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตโคโลน 23 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไลป์ซิกมา 0-0 นะครับกองหน้าเจ็บหลายคนนะครับเซบาสเตียนแอนเดอร์สันมาร์คอูเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักเอเยสชาคิรีคุมตรงกลางแนวรุกมีฟอร์เรียนคายครับซีเฟนติกเก็ตลงล่าตาข่ายเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต 35 แต้มเพิ่งจะเล่นในเดเบโพคาวนะครับเปิดบ้านเอาชนะดาร์มสตัดมา 4-2 ครับตัวหลักมีไดจิคามาดะแนวรุกมาริโอเกอร์เซ่ราเฟลบอเร่กองหน้าเป็นโคโลมูอานี่นะครับเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับเขาอาจจะยกให้แฟรงก์เฟิร์ตบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยเอาจริงๆโดยภาพรวมแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าอันดับดีกว่าครับแต่ว่าสถิติแฟรงก์เฟิร์ตในการมาเยือนโคโลนไม่ดีนะครับ3ฤดูกาลหลังสุดไม่เคยบุกชนะผมว่าโคโลนในบ้านก็มีดีครับนัดที่แล้วไลป์ซิกก็บุกมายิงประตูไม่ได้นะครับเกมแบบนี้อยู่แพ้บ้าโคโลนดีกว่าครับผมมองว่าวันนี้มีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์โคโลนนะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครับเกาโชซิลาอิตาลีมาลายูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับฟิโอเรนติน่า ยูเว่ 26 แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกถล่มซาลานิตาน่ามา 3-0 ครับ บ็อกบากับอาคาดุสมิลิกยังเจ็บตัวหลักๆ ตรงกลางมาริโอโลคาเตลลี่เล่นกับอาเดียงราบิโอนนะครับ แนวรุกเฟเดริโกเคียซ่า ฟิลิปคอติดกองหน้าเป็นดูซานวาลาโฮวิช เจอกับฟิออเรนติน่า 24 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโบโลญญา 1-2 นะครับ ตัวหลักมีโซฟิยานอัมราบัตลูก้าโยวิชโชนาตองอีโกเน่กองหน้าเป็นนิโคลัสกอนซาเลสครับ เกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของฟิออนะครับ ก่อนเกมยูเว่เป็นต่อแน่ครับ คือผมมองว่าหลังจากโดนตัด 15 แต้มยูเว่มีเป๋ไปพักหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลับมาคืนฟอร์มครับ ชนะมา 2 นัดติด ทั้งในบอลถ้วยแล้วก็เกมล่าสุดในเกมลีก เจอกับฟิออที่กำลังย่ำแย่นะครับ แพ้ 3 จาก 4 เกมหลังสุด ผมว่าด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้ฟิออน่าจะต้านไม่อยู่ครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มเชียร์ยูเวนตุสนะครับ สรุป 3 ทีมครับ ชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโคโลน และยูเวนตุสครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย